ทั้งหมดนี้ด้วยงบประมาณเพียง 230,000 บาท ชุดใหญ่ขนาดนี้มีที่เราครับ ราคาไม่แรง
When you think that you got what you think that you got, give it up, 'cause you're so dumb, dumb. I can make you go, make you stop, do a flip, do a flop, give it up, 'cause you're so dumb, dumb. You're so.
ติดตั้งชุดแต่ง Civic FE เต็มคันใน 1 นาทีครับ ไปดูกัน ล้อเวก VFX 08 ไม่มีไม่มี X ไม่มี X ล้อเวก VF 08 สีดำเงามาพร้อมกับสเปคขอบ 18 กว้าง 8.5 Offset 35 มาต่อกันที่ระบบเบรกด้วยเบรก AP Racing หน้าหลัง หน้า 6 pot หลัง 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้า มาพร้อมสายถักและขาแบบตรงรุ่น แผ่นอากาศปกป้องใต้ท้องจากถนนประเทศไทยที่เรียบเหมือนดวงจันทร์ กันชนหน้า Type R เวอร์ชันที่ 2 ท่อออกกลาง JTC Titanium ปากคาร์บอน ใส่หม้อพักเพิ่มรับรองเสียงเงียบ ไฟท้ายเวอร์ชันที่ 2 ฮิตตลอดกาล ไม่รู้จะฮิตอะไรอยู่ตัวเดียว สตัดปรับเกียวจาก Silver Neo Max Prime นุ่มหนึบในราคาไม่ข้าม 20,000 บาท โหลดแล้วอย่าลืมแขนปรับ camber Mono Racing ช่วยจัด fitment ล้อหลังและลดอาการกินยางด้านใน